ตะกร้าสองสองเจ็ด
เปลี่ยนยี่ห้อมากินยี่ห้อนี้แน่นอน
ใช่
ครับ
สวัสดีครับ มีเธอมาถูกจังหวะเลย มีเธอมาช่วยลุงพีทหน่อยสวัสดีครับ
โอ้ย
มีเธอเราดูจำกัดอยู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่สวัสดีครับ
พี่ปูสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ปูเลยครับ
มา
สวัสดีค่ะ ไม่เถอะ
ถูกจำกัดเลยครับ
ใช่ถูกจำกัดตลอดเวลาเลยช่องเนี้ย
แล้วพี่พีได้ติ๊กโปรโมทไหมครับ
ไม่พี่ยังงงมาก
ก่อนไลฟ์อ่ะ
นี่แต่มีเธอมาช่วยได้เนอะ
ตอนนี้ทำอะไรก็โดน
ผมไม่โดนนะพี่ปู
อุ้ยวันนี้
เหนื่อยมาก
ต้องติ๊กโปรโมทนะ
วันนี้สวยเลย
แล้วช่วงนี้คนในนี่เยอะ
ทำไมหน้าหวานขึ้นเนี่ย
มีกิฟต์ไง
ฮะ
มีกิฟ
มีกิฟต์
มี
ต์ก็
ไงคะ
เธอ
อืมเล่นอะไรดี
อยู่ไม่อยู่
จับไหมคะ
สวัสดีค่ะยังอ่ะ
อยู่ข้างบน
อืม
หนุกไหมคะ
ใครมาเล่นอยู่ปะ
เฮ้ย
มันใสเนาะ
ไหน
ฮะ
อุ้ย
นี่นี่
อุ้ย เออแต่นี้ชื่ออะไรนะ
น่ารักมากไหน
วันนี้วันนี้น่ารักมากทำไมงั้น
เนี่ยฉันชอบพันธุ์นี้
ไหนที่หลงมากเลยที่สุดในบ้านเลย
เพราะตาเหรอ
ฉันชอบพันธุ์เนี้ย
ตัวเนี้ย
พี่พีคำนวณแล้ว
วาลิน
น่ารัก
ตะกร้านี้คุ้มสุดค่ะ
มันมีสองตัวเมื่อก่อน
ตายไปแล้ว
เพราะว่า
อืม
ชื่ออะไรนะ
มันลดเหลือสองเจ็ดสามก็คือตกยี่สิบสองบาท
วาเลนไทน์
แต่อีกตะกร้าหนึ่งก็เหลือสองก็เหลือยี่สิบสองบาทเหมือนกัน
คือตาตอนนี้ตะกร้าแบบสามหกซองอ่ะกับสิบสองซองคุ้มสุดนะครับ
ใช่แต่
ใครจะกดกดได้อ้ามีเธอ มีเธอ
นี่คือตัวเล็ก
มีเธอ
ตัวเล็ก
มีเธอ
มันแก่แล้วมันแต่เขาไม่ใหญ่ขึ้นละ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่แนนซี่พี่เก่ง
แต่พี่ปูคำนวณให้
ไหนหอมแก้มสิ
แต่เขาไม่
แล้วถ้า
หอมแก้ม
ใหญ่เนาะ
ไม่อยากแบบ
หอมแก้ม
เล็กตัวเล็กพันเล็ก
ซื้อไปแบบเยอะมาก
พันเดียวกัน ไม่
ถ้าไม่อยากซื้อไปเยอะมาก พี่ปูแนะนำให้ซื้อตะกร้าสิบสองซองค่ะก็ตกยี่สิบสองบาทเหมือนกัน
ไม่ กอดเขาทั้งวันเลยอะ
เป็นคน
เพราะว่าตะกร้า
ตะกร้าคือตอนนี้ตะกร้าที่ปักหมุดราคาดีสุดครับ
สามสิบหกซอง ใช่ถูกต้อง
วันเลย
คือถ้าใครอยากกินหนังไก่อย่างที่บอกเนาะว่า
ซื้อได้เลยตะกร้านี้
แก่
ไม่มันเลยดีมากเดี๋ยววางก่อนเดี๋ยวเขาบ่นเดี๋ยวช่องบ่น
คำนวณให้เรียบร้อย
ตอนแรกมันอยู่ที่นั่นปะ
ใช่
อยู่
อันนี้กินไม่ได้นะลูก
บอกอยู่แล้วสิ
จะเรื่อย
นี่เรามีของเล่นให้นี่
ไอพีก็น่ารักอยู่
ไม่แล้วหอมแก้มเป็นพี่บูดูนะหอมหอมแก้มมาหอมแก้มมาโอ้ น่ารักน่ารักมาก สั่งแล้วขอบคุณนะครับ
มีเธอของลุงพีท
เอ้า
มีเธอ
หลานรักของลุง
เขาลื่นหรือเปล่า
ลื่น
พีท
อ่าช่วยขายเห็นไหมอร่อยไหมมีเธออร่อยไหมอันอันนี้เหลืออันนี้
วาลินมานี้
หม่ำไหมคะหม่ำไหม
แล้วขนมเด็กเขาอะ
วาลิน
มีเธอหม่ำไหม
วิว เลิศวิวฉ่ำมากเพราะมีเธอเลยอะ
ใครสอนให้หอมแก้มอ่ะ
แม่หนูยาย
หอมแก้ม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 
วาลิน
ชื่นใจหน่อย ให้เราไปชื่นใจหน่อยค่ะ
ชื่นใจชื่นใจ
อย่ามายิ้มแบบนั้นแต่ยิ้มหวานยังเดี๋ยวนี้เขายิ้มหวานมากเลยนะ
ชื่นใจ
วาลิน
ยิ้มอ่ะ
หวานแบบหวานเลย
เอาให้ให้บ้าปูเหรอคะขอบคุณค่ะ
อร่อยเนาะ อร่อยเนาะ
อันนี้โอ้ยให้บ้าปูใจดีด้วยขอบคุณค่ะ
อันอันนี้อร่อยนะครับ
มา
ให้สองอันเลย
วาลินมานี้
ไหม
เหรอคะ
มันมีตะกร้าแบบผสมทุกรสชาติอยู่นะครับมันน่าจะแบบสองไม่ได้
ให้หมดเลยใจดีจังเลย
แต่ชูให้พี่ๆดูสิให้พี่ๆดูอ่ะ
อ่ะชูให้พี่ๆดู
เนี่ยให้
ไหนลองชูเนี่ย
มันมีมันมีแบบผสมทั้งสามรส
พี่ๆดู
พี่ๆในไลฟ์อ่ะอยากเห็นอะลูกอ่ะลองชูสิ
ครับแต่สองไม่มี
ให้พี่
โอ้ให้ ให้ป้าปูให้ป้าปูให้
ๆอ่ะกดกิ่งยังกดกิ่งยังบอกจ่ายจ่ายด้วย
กดกิ่งเรียกลูกค้าเร็ว กด
ซื้อเยอะๆ มีเธอบอกแล้วซื้อเยอะๆ
ยิ้มสวยให้พี่ๆยังคะ ยิ้มสวยยัง นี่ไงสวยเลย ยิ้มสวยเกิน
ยิ้มอย่างนี้
หลานได้ติดกิฟแล้ว ผมหลานยาวแล้ว
เริ่มยาวแต่บางค่ะ
พี่ปูขอ flash sale ตัวตะกร้าสองเจ็ดสามให้หน่อยสิ
ได้ค่ะ เดี๋ยวลองถาม
โอ้โอ้โอ้ไปไหนอะคะไปไหนคะ
โอ้
ฮะไม่ได้ลุงพี่ไหลอยู่
นี่นี่หนังไก่น้องมี
มีเธอหลังไก่หลังไก่
หนังไก่ไงหม่ำไหม
อาจารย์
หม่ำไม่ได้หรอก
มัม มัมไหมมัมไหม ฮะ
หม่ำไม่ได้อะสิ
เอออืมอืม พี่เก่งเดี๋ยว
พร้อมแล้วค่ะ
ขอตะกร้าลิฟต์เนาะ
ค่ะ
คอย
เอาเลยไหมคะ
ได้ครับ
ไม่ได้มันเผ็ดมันเผ็ดมันเผ็ด
มาทุกคนเดี๋ยวเอาลิฟต์ไปก่อนแต่อย่างที่บอกนะว่าหนังไก่อร่อยมากนะใครจะเอากดได้เลยนะครับ แล้วราคาในไลฟ์คือดีมากแบบที่บอกยี่สิบสองบาทต่อห่อ แล้วก็ไม่มันเลยอ้าวกินไม่ได้ อ่านั่งแล้วนั่งแล้ว
อย่ายุ่ง
ครับป้า
มีสีเลยนะ
มี มีผักทำไมอ่ะ
พี่หลอดครับ
อร่อยหนังไก่อ่ะ
อย่างนี้ได้ไหม มาสิบหลอดครับ ลิฟต์ให้สิบหลอดนะ
มีเอาเก็บมานี่เร็ว เผ็ดหรือเปล่ามา ไม่ได้ มาเร็วให้หมามา
ใครจะรอนะครับลิฟต์นะหนึ่งสองสาม
เอามาให้หมามาก่อน เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่อืมเอาใหม่ เอาใหม่ เอาอันเล็กๆอ่ะอ่ะ
อ้าวเพิ่งเปิดหมดแล้ว
แค่นี้พอ แค่นี้พอ
ค่ะ
แค่นี้พอ
หมดแล้วลิฟต์สามเก้าบาทครับ
เออ
กินได้แล้วเหรอ
แอปแอปให้แอปแอป ชี้แอปแอปนั่นแหละ แอปแอป
โทษสีเข้มเดี๋ยวขออีกรอบนะเดี๋ยวขออีกรอบครับ ใหญ่ไหม ทำไมยิ้มกุ้มกิ่มอ่ะ
มองอะไรอ่ะ
ฮะ ทำไมยิ้มกุ้มกิ่มคะ งูมองงู
นี่นี่คุยกับพี่ๆก่อน บอกอร่อยไหม
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ ไหนขายของให้ทุกคนก่อน ใหญ่ไหม
ยิ้มหวานให้ลุงพีชดูยัง ยิ้มสวยๆอ่ะ ยังไง
โปรติว่าเมื่อกี้ใครรออยู่มาแล้วนะคะ
ใช่เหรอ
ใช่
ไหนขอเหลือเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้สองกระปุกเหลือห้าห้าเก้าแล้วก็
ไหน
หกกระปุกเหลือพันหกค่ะ
พี่เอาของพี่บุ๋มมาจบเลยบิวอิน
แล้วก็สามารถใช้คูปองร่วมเข้าไปด้วยได้เลย ก็แปลว่าเป็นคูปองสองต่อค่ะ
อุ้ยโปรติว่าถูกมากขอปักโปรติว่าก่อนครับ
ใช่
โปรติว่าสองกระปุกนะ สองกระปุกเหลือสี่ร้อยแปดสิบสี่บาท
อุ้ย อันนี้โดนจับคูปองช่องบุ๋มไปด้วยค่ะ
ถูกมากเหลือสองร้อยสี่สิบบาทเองอะเดี๋ยวกดก่อน
ใช่ คุณผู้กดด้วย
คือ โปรติว่ามาแล้วนะครับโปรติว่าคืออะไรโปรติว่าคือน้ำมันงาดำสกัดนะที่ขายดีมากๆช่วยเรื่องกระดูกและข้อนะครับ
โหราคาแบบ
แล้วอย่างที่บอกว่าราคารอบนี้ดีมาก flash sale อะ
ราคาว้าวเลยอะ
สองสี่แปดสี่นะสี่แปดสี่ใครรออยู่กดได้เลยกดบัง จริงๆเพราะตอนนี้
จริง อันนี้คือถูกที่สุดเท่าเท่าที่เราเคยขายมาแล้วเนี่ย
ก็กินไปคืออย่างนี้
สี่แปดสี่
ไม่แต่แบบสองกระปุกถูกมาก
ใช่
เดี๋ยวขอกดก่อน
สี่แปดสี่หาร
มันมีมันเป็นโปรสองกระปุกกับเท่าไหร่นะครับ
สองสี่สอง กับที่ลูกค้าบอกอีกอันหนึ่งก็คือ สิบกระปุกอะค่ะ
สิบกระปุก
จะเหลือแค่ สองร้อยสี่สิบสาม
ไม่สองกระปุกถูกสุด
อ๋อ
สองกระปุกถูกสุดนะครับสองร้อยสี่สิบถ้าสิบกระปุกสองร้อยหกสิบ
พี่พีทคำนวณมาให้แล้วค่ะ สองสี่สอง
ทุก
เออ
ทุกคนถูกมากจริงๆ
ใช่
กดบ้างเดี๋ยวนะมีเธอใจเย็นนะ
อันนี้ พี่ปูแอดด้วย
เอาอะไรเอาอะไรกะ อะ นี่เหรอหนังไก่เหรอเอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อน
ไม่ได้
หืม
ล้างมือก่อน
อะไรอ่ะ
กดแล้วเหมือนกันค่ะพี่พีทราคาแบบ
อ๋อ
เวอร์วังมาก
หนังไก่อ่ะ
คือเรา เรา
เดี๋ยวยืนได้แล้วอื้อหือซ่าเลย
คือเป็นราคาที่เราไม่ต้องไปซื้อถึงสิบกระปุกอะซื้อแค่สองปุกก็ได้ราคาดีเท่ากับตอนที่เคยซื้อสิบกระปุกอะ
จริงจริงๆคือตอนเนี้ยสองร้อยสี่สิบนี่ถูกมากนะใครจะเอานะครับเดี๋ยวพูดให้อีกทีนึง มา อย่างนี้คือโปรติว่าครับโปรติว่าเป็นน้ำมันงาดำสกัดที่ ขายดีมากๆในไทยนะและเป็นแบรนด์ไทยด้วยนะครับคือคือจะบอกว่าทำไมเขาถึงขายดีเพราะว่าเขาใช้ตัว เอาอะไรเอาอะไร เขาเขาใช้ตัว
เอาอันไม่เผ็ดค่ะ
เขาใช้ตัวงาดำอ่ะที่สายพันธุ์ที่ให้เซซามินสูงมากซึ่งเป็นสายพันธุ์ของไทยด้วยชื่ออุบลราชธานีสามนะครับแล้วอย่างที่บอกว่าอันนี้ทำไมมันต้องใช้คำว่าสกัดเย็นเพราะว่าเขากลัวว่าตัวสารเซซามินอ่ะมันจะหายไป
อันนี้อย่างเงี้ยไม่ อย่างเงี้ยได้ไม่ไม่เผ็ด
พี่ปูถามแม่เขายัง ว่ามันกินได้หรือเปล่า
ถือเฉยๆลองถือลองถือ
จะจะบอกว่า คือ ตัวน้ำมันสกัดเย็นเนี่ยเขาสกัดเย็นเพราะว่าสารเซซามินมันจะไม่หายไปเนาะแล้วก็อย่างที่บอกครับว่ามันมี paper มาเนาะวิจัยว่าตัวนี้มันช่วยบำรุงเรื่องกระดูกอ่อนจริงๆแล้วมันก็ ทำให้เรื่องเข่าน้ำในข้อเข่านู่นนี่เนี่ยมันดีขึ้นมันบำรุงแล้ว อ้าวพี่
เขาขอถือเขาขอถือ
เขาไม่ได้ขอถือเขาขออ้ำครับพี่ปู
ถือเฉยๆ
แล้วแล้วปกติอ่ะมันกระปุกละสามร้อยกว่าบาทเนาะในไลฟ์ตอนนี้มันติด flash sale อยู่มันเลยกระปุกละสองร้อยสี่สิบซึ่งมันถูกมาก
คืน คืนนะปุ๊บ
จริงๆครับตอนนี้ทานครั้งละสองเม็ดตอนท้องว่างนะครับคืออันนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องสารตกค้างเลยคือน้ำมันสกัดเย็นงาดำเขาเนี่ย
ไปละเดี๋ยวไปถามแม่ ขออนุญาตไปถามแม่เขาก่อนนะ
เป็นเป็นน้ำมันที่ จะบอกว่า ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะไม่มีสารตกค้างเลยเพราะมันทำจากงาดำอย่างเดียวเขาไม่ใส่อย่างอื่นเลยครับ แล้วก็ อันนี้เชื่อถือในคุณภาพโรงงานเขาได้นะทุกคน confirm มาหมดแล้วจริงๆเนี่ยตัวนี้ถามว่าช่วยอะไรเรื่องหลักช่วยเรื่องกระดูกและข้ออยู่แล้วครับก็คือช่วยเรื่องบำรุงข้อบำรุงกระดูกเนาะเพราะว่างาดำเองก็มีแคลเซียมแล้วก็อย่างที่บอกมันมี paper ว่าตัวเนี้ย แหมมีฟันละซ่าเลยเนาะ ตัวเนี้ย คนเฒ่าคนแก่กินได้หมดนะครับจริงๆคือ มันเป็นน้ำมันงาดำสกัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแบบสกัดเย็นครับคือไม่ต้องกลัวว่าตัวคุณภาพ
อันนี้
อ๋อ
ของสารอาหารที่อยู่ในเนี้ย
อ๋อถ้าไม่เผ็ดอะได้อยู่
original
มันจะหาย มีเธอได้กินแล้ว
แก้มชมพู
แม่เดี๋ยวป้ารีบวิ่งไปถามเลยอ่ะป้าจะดึงออกจากมือเขา
ยิ้มอ่ะ
เขาก็แอบหยิบ
ปัด
ทุก
เนี้ย
ปัดมือ
ทุกคนราคานี้ไม่ได้อยู่ตลอดนะใครจะเอากดได้เลยนะครับสี่ร้อยแปดสิบสี่บาท flash sale ตัวนี้เขาให้เรานะครับ
คนมีความสุข
จริงๆราคาดีมาก
ได้ของ
แล้วตอนนี้ก็เป็นอะไรที่กินประจำเหมือนกันกินประจำเหมือนกันครับ
อะไรคะ อร่อยอะคะ
เดี๋ยวนะ
ป้าปูจะให้ถือเฉยๆไม่มีทางถือเฉยๆอะ
ไม่น่าถือเฉยเขาก็ถือเฉยละ
พี่ปูเขาให้ผมซื้อครั้งเดียวเองอะ
ราคานี้มีครั้งเดียวค่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าพอซื้อเป็นหนึ่งออเดอร์ปุ๊บ
ได้ค่ะ
ราคามันเด้งงั้นเดี๋ยวซื้ออีกกระปุกหนึ่ง
ใช่ค่ะพี่พีท
หนูกินน้อยๆลูกเดี๋ยวติดคอนะ
ราคาดีเรามีครั้งเดียว
ถ้าให้กินน้อยๆนะ
อุ้ย
เจ็ด
อ๋อไม่ได้ลูกพอแล้วค่ะโอเค
ทุกคนตอนนี้ ไม่ว่าตะกร้าไหนเนี่ยมันเหลือสองร้อยกว่าบาทหมดเลยซึ่งมันเป็นราคาที่ดีนะครับ
น้อยๆค่ะน้อยๆน้อยๆน้อยๆเดี๋ยวลูกติดคอ นิดเดียวค่ะอ่าโอเคงั้น โอเคค่ะเดี๋ยวหนูติดคอนะ
พันสองสามสามหารห้า
เออน่ารัก
น่ารัก
อันนิดเดียวค่ะโอเค
อันนี้ก็ถูกแบบห้ากระปุกพันสองสามสิบสามหารห้าเหลือกระปุกละสองร้อยสี่สิบหก
อันนี้น่า
แพงกว่าคอกี้อ่ะ
นะกดซื้อก่อน
พี่พีซื้อ
นะนี่ขนาดแก่ขน
สิบกระปุกเลยเหรอ
ใช่
ทรงยังสวย
คือ
เมื่อก่อน
ไม่ไม่ไม่คือมันกินแล้วมันโอเคครับจริงๆคือ
ตอนที่มันอยู่เป็นคู่อ่ะ
คือมันคือถ้าคนเป็นเยอะๆก็ต้องกินยาแหละ
เดี๋ยวนะคะหนึ่งแปลว่าหนึ่งมื้อมัน
แล้วมันก็จะไปถึงฉีด
ไหน
ต้องสองเหรอคะ
สองเม็ดครับ
อ๋อแปลว่า
หน้าหวาน
แล้วกินกินตอนท้องว่าง
เดียวได้แค่
หน้ายาว
ได้แค่ครึ่งเดือน
ตอนแรกที่
กระปุกหนึ่งกินได้สิบห้าวันและอย่างที่บอกว่ามั่นใจมาตรฐานเขาได้นะครับเข้าใจว่ามันมีแบบยี่ห้อคู่แข่งเยอะแต่อันนี้มาตรฐานมากแล้วก็
ลื่นๆหน่อย
อย่างที่บอกครับว่าโฆษณาเต็มไปหมดเลยตัวนี้แล้วเขาขายไปเป็นล้านกระปุกแล้วนะคือคนดังหลายคนทานยี่ห้อนี้หมด แล้วก็อย่างที่บอกว่าเขาใช้สายพันธุ์อุบลราชธานีสามซึ่งเป็นสายพันธุ์ของไทยนะครับ แล้วตัวเนี้ย มี paper ด้วยว่าให้สารเซซามีนมากสุดหมายถึงสายพันธุ์ที่เราเลือกมานะมากกว่าสายพันธุ์ของประเทศอื่นมากกว่าของเกาหลีนู่นนี่อะไรเยอะมากแล้วก็ราคาแบบที่บอกว่าปกติมันสามร้อยเนาะเนี่ยมันเหลือสองร้อยกว่าบาท
ห่างขึ้นเลย
ประโยชน์มันคือ คืออย่างที่บอกงาดำมันมีแคลเซียมอยู่แล้วครับมันมีสารต่อต้านอนม มันมีมันมีสารเซซามินเนาะซึ่งมันเป็นสารสำคัญที่อยู่ในงาดำและถ้ามันโดนความร้อนมากๆสารเนี้ยมันจะหายไปต้องบอกอย่างนี้แต่ว่าตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเขาใช้สกัดเย็นซึ่งมั่นใจได้ว่ามันยังเหลือและสายพันธุ์งาดำที่เขาเอามามันคือสายพันธุ์อุบลราชธานีสามซึ่ง มันถูกวิจัยมาว่าเป็นสายพันธุ์ที่ให้สารเซซามินเยอะที่สุดนะครับเทียบกับแบบของแบบงาดำเกาหลีหรืออะไรก็ตามแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีของตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกมี paper ว่า มันคือน้ำมันงาดำสกัดอะครับการที่เราจะได้หนึ่งเม็ดอะเราต้องกินงาดำเป็นกิโลเนาะมันถึงจะได้หนึ่งเม็ดแต่เนี่ยมันมาสกัดเป็นแคปซูลซึ่งมันเป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นออร์แกนิกแล้ว
ได้เนาะ
ไอตัวงาดำน้ำมันงาดำอะ
เดี๋ยวติดคอลูก
มีงานวิจัยมาว่ามันช่วยเรื่องการบำรุงกระดูกอ่อนเนาะ
โอเค
เรื่องแบบพวกน้ำในข้อเข่านู่นนี่ที่จะช่วยเรื่องกระดูกไม่ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอย่างเงี้ยครับคือถ้าใครคิดว่าจะบำรุงไม่ได้เป็นโรคแบบเข่าเสื่อมหรืออะไรเงี้ยกินเพื่อป้องกันตัวเนี้ยช่วยได้แล้วก็อย่างที่บอกมันไม่ทิ้งสารตกค้างมันกินแล้ว
เดี๋ยวติดคออ่ะ
แล้วไม่ต้องกลัวว่ากินนานๆอ่ะต้องหยุดไหมหรืออะไรเงี้ยเพราะอันนี้มันทำมาจากงาดำร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีอย่างอื่นเลยนะไม่มีอย่างอื่นเลยครับ ไม่มีสารเจือปน อย่างอื่น ซึ่งไม่ต้องกลัวว่ามันไม่ออร์แกนิกมันออร์แกนิกมากมันทำจากงาดำธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ กินมาก อ่ะอ้ำ
เคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับเลยอะ
อ้ำไหม น่ารักอ่ะวันนี้ทำไมวันนี้สวยเนี่ย
นั่งหม่ำมีความ
วันนี้สวยอ่ะ ฮะ ขอได้ไหม อันนี้ถูกมากบอกทุกคนหน่อยว้าวตอนนี้โปรเป็น flash sale อยู่ถูกมากผมกดซื้อไปคนเดียวสิบขวดแล้วอะ ทุกคน flash sale ไม่ได้อยู่ตลอดนะแบบที่บอกนะครับ flash sale ไม่ได้อยู่ตลอดใครจะเอากดได้เลยนะกดได้เลยตัวนี้อย่างที่บอกว่าตอนนี้เขาติด
เขากดแล้ว
flash sale ให้เรามันเลยได้ราคานี้นะครับ flash sale เดี๋ยวก็จะลงแล้วนะ แล้วก็ตัวที่ราคาดีอ่ะมันจะมีแบบสองกระปุกกับห้ากระปุกตกกระปุกละสองร้อยสี่สิบไปเช็คได้ตัวนี้กระปุกละสามร้อยนะปกติอ่ะ ถ้าตามร้านขายยาจะแพงกว่านี้อีก จริงๆในมอเขากระปุกหนึ่งคือสามร้อยแปดบาทนะตอนนี้ตกกระปุกละสองร้อยสี่สิบแล้วหนึ่งกระปุก คือคือถ้าใครมีโรคประจำตัวที่ที่ค่อนข้างจะซีเรียสแนะนำปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะว่าช่วยเรื่องกระดูกและข้อครับงาดำ งาดำสกัด
สวัสดีค่ะ ใครอ่ะ อูติกิฟเหรอคะ
วันนี้สวยเนาะ
สวัสดีค่ะยังคะทูก่อนค่ะ
ไปเที่ยวกันไหมคะ
มีเธอทูก่อนค่ะ
ไปเที่ยวไปเที่ยวกันไอ้ยิ้มยิ้ม
ทูป้าก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ